สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GHM Gamer นะ วันนี้ผมจะมา แนะนำไม่ใช่ mod วันนี้เป็น กิจกรรมในเกมนะครับ กิจกรรมนี้ครับต้องเคลียร์ ภารกิจในเกมให้หมดก่อนโอเค เคลียร์ให้หมดเลยนะ ให้หมดทุกอย่างครับ เห็นไหมไม่มีภารกิจเลยครับ เนี่ย นี่ครับ ตรงนี้ น่าจะใช่ ไปเลยครับ เห็นไหมครับ ดูใน GPS ครับ ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีตัว T ตัว H ตัว R Raider Big Smoke ไม่มีครับ ไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก ชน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  เอา ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ อ๋อ กิจกรรมนี้นะครับ แบบว่า แบบต้องไปอยู่ที่ชายทะเลนะ ตอนแรกผมก็นึกว่าอะไรนะ แบบเต้นไง เหมือนภารกิจอะ แต่จริงไม่ใช่ เป็นโอลิมปิกชนิดหนึ่งอะ ขนาดย่อมๆครับ แต่มันก็ แต่ว่าไปแบบชนะเลิศเนี่ยได้ตังค์ 20,000 ใช่ 20,000 คุ้มอยู่ครับ คุ้มอยู่ เวลาก็ประมาณ เนี้ย ตอนเย็นเนี่ยแหละครับ เอ้ย ตอนเย็นๆมันไม่ค่อยจะดีนะผมว่า มันมืดไงครับ แข่งมันมองไม่เห็นนะครับ ต้องแข่งเช้าๆครับ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าควรจะแข่งไหม เวลานี้ก็จะ 21 20 นาฬิกาจะ 21 แล้ว ถ้าเกิดแข่งปั๊บก็เที่ยงคืนหนึ่งเสร็จ ก็หลายชั่วโมงอยู่นะครับ จะถึงละ เซฟก่อนครับ เซฟ เพื่อให้เวลามันเร็วขึ้น จะได้ไม่เป็นตอนเย็นนะครับ โอ้ย แม่ชนหมดเลยกู ชอปเปอร์ นี่ที่จริงผมไม่ได้ใส่กางเกงสีขาวนะเนี่ยกางเกงเนี่ยครับ ผมไม่ได้ใส่นะครับ มันเอามาให้ครับ ถ้าเกิดแข่งปั๊บแม่งได้กางเกงนี้มาเฉยเลย โอ้ยข้างหน้านะครับ โอเค เอ้า ตีสอง กลับเข้าไปหลับใหม่ครับ หลับใหม่ครับ โอเค 9 โมงรับปะ เช้าเช้าคนออกกำลังกายครับ ปั่นจักรยานว่ายน้ำครับ วิ่งครับ โอ้ เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากครับ มันจะเพิ่มสถานะให้ตัวละครนะครับ ให้แข็งแกร่งขึ้น สามารถวิ่งเร็วได้100 กิโล ถุยเวอร์ อ้าว มีไหมเนี่ย เอาเวรแล้วครับ มันต้องเวลา เท่าไหร่วะ แหม เอาซะยากเลยนะ ตรงเนี้ยครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเลย ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงเนี้ยเนี่ยครับ แหม ขั้นแรกก็ให้เราว่ายน้ำก่อนนะครับ โอเค ไปก่อนนะครับ มันยังไม่เปิดให้บริการนะครับ น่าจะประมาณเย็นๆนะผมว่าน่าจะใช่นะ 19 นาฬิกานี้น่าจะใช่เลยอ่ะ เอา เปิดประตูไว้ครับ ขอให้มีด้วยเถิดฉันจะแข่ง ฉันอยากจะแข่งอ่ะ ไม่มีอ่ะ เอางี้ถ้าเกิด ยังไม่มาเราก็ป่วนแถวนี้เล่นไหมครับ ป่วนอะไรดีวะ ขั้นแรกก็ ยิงเก้าอี้ครับ โอ้โหครับแบบว่าแบบตกกันเลยทีเดียว โอ้ยมันไม่มาวะ ตรงไหนแน่อยากแข่งกีฬาข้าอยากแข่งกีฬา ข้าอยากแข่งกีฬา หรือว่ามันจะมีเป็นบางวันครับก็ไม่รู้นะครับ นอประเทศไทยเฮ้ยพวก เฮ้ยพวกเอ๊ะเอ๊ะ ไม่ใช่นี่ไม่ใช่พวกนะครับ ยังไงก็ขอให้มานะครับ อยากจะรีวิวเต็มทนแล้วนะ ไม่มาจริงๆอ่ะ เอ้ยมันไม่ขึ้นนะครับ ไม่เป็นวงแดงๆตรงเนี้ยครับ หรือว่ามันจะต้องดึกๆวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย บูครับบู แป้ง แป้ง แป้งโอ้นอนเร็วโห ยิงทีตีลังกาเคยเห็นปะ ว้าวลูกน้องครับลูกน้องได้ประโยชน์ครับ โอ้ ยิงได้แม่นมาก เออนี่ผมพาไปดูนี่ดีกว่า ไม่มีกีฬาไม่เป็นไรครับหรือว่ามันจะเป็นม็อดที่ผมลงไว้วะ ตอนนั้นผมเจออะผมลงม็อดนะ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ไงก็พาเพื่อนไปด้วยครับนี่คุณต้องดูนี่ครับ เป็นอะไรที่ สุดยอดมากนี่ผมไม่ได้ลงม็อดเลยสักอย่างเลยนะครับ ผมเล่นเคลียร์จบเมื่อกี้ครับ เคลียร์ GTA โคตรหนุกเลยครับภารกิจสุดท้าย โอเค จะพาไปดูอะไรที่แปลกๆใน GTA นะครับ เป็นอะไรที่นับว่าแปลกชนิดหนึ่งเลยนะครับ ดูเดี๋ยวไปดูเนี่ยครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ไหม บริเวณนี้แหละครับ ตรงนั้นอ่ะ ตรงนั้น ตรงริม ตรงริมตลิ่งเนี่ยครับ ลอยกระทงเนี่ยครับ มันจะมีคนนะครับ นี่โอ้เจอพอดีเลยครับ นี่เป็นอะไรที่แปลกมากครับ นี่เห็นไหมครับ จะมีคนนะครับ มีคนมาถือกล้องครับ แล้วก็ ถ่ายรูป ถ่ายรูปหรือเปล่าวะ ถ่ายดิเฮ้ย โอ้ครับ เขากำลังถ่ายรูปครับ แชท โอ้โหครับ โอ้เยี่ยมครับ นี่ครับ นี่แปลกนะครับเนี่ย เดี๋ยวเด็กก็รู้ว่ามันแปลกยังไงครับ แล้วก็ถ่ายอีกรูปครับ โอ้โห แชะแชะครับ โอ้โห แล้วก็เดินไปครับ เดินครับ เดิน แล้วก็จมน้ำตาย เงิบครับ อ๋อ งงเสียงง ผมไม่ได้ลงมอดนะเนี่ย เอ้ย จริงๆ พูดจริง ไม่ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ไม่มีคีโอเลยครับ เห็นไหมครับ ไม่มีคีโอครับ พูดจริงๆ เห็นไหมครับ เป็นอะไรที่แปลกมากใช่ไหมครับ ใน GTA ครับ เป็นอะไรที่ผิดพลาดอย่างแรงครับ คนพัฒนาเกมควรดูด้วยนะครับ แชะสองรูปแม่งเดินตกน้ำเฉยเลย งงเลยครับ เป็นอะไรที่เงิบ เงิบมาก โอ้โห เห็นข้างในเลย แล้วก็มีอีกอย่าง ผมเคยเจอนะ ผมเคยเจออย่างหนึ่ง นี่บนยอดเขาเอเวอเรสต์อะ เนี่ย แบบว่าเหลือเชื่อ บนยอดเขาเอเวอเรสต์ ไอ้ ไปเลยไปเลย ช้าละ ลีลาเยอะครับ เราไม่ควรลีลาครับ ต้องรีบไปครับ ไม่งั้นไม่ทันครับ ช่วงนี้นะครับ เป็นอะไรไม่รู้ครับ อัพคลิปลง YouTube ไม่ได้นะครับ ต้องไปอัพที่ร้านอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวครับ เป็นอะไรที่ยากมาก ประมาณแบบคลิปหนึ่งอะแบบ10ประมาณไม่เกิน15นาทีอะแม่ง3ชั่วโมงกว่าจะอัพลงได้ โอ้ ไม่อัพเลยอย่างเงี้ยครับ ไม่เกิน15นาทีนะครับ โคตรนานเลย แค่ถ้าเกิดเป็น1ชั่วโมงกว่า 2-3 วันอะถึงจะได้ผมว่า เอาเฮ้ยมึง เออมึง ช่วงนี้ก็ไม่ได้แคสบ่อยนะครับ เพราะว่า มีปัญหาเยอะนะครับ เช่นคอมกาก ก็จะไปเปลี่ยนคอมใหม่ ตอนนี้ก็ได้ใหม่ใหม่มาแล้วนะครับ ที่ห่างหายกันไปนานก็เพราะไมค์พัง นะจ๊ะ ไมค์กับหูฟังใหม่ โอ้โห เป็นเลยที่สุดยอดมาก แล้วก็กล้องด้วย และไฟก็ออกข้างเดียวครับ เก๊กใหม่ๆเลาะถุยล้อเล่นนะครับ นี่หมู่บ้านเนี่ยครับหมู่บ้านนี่เป็นอะไรที่แปลกมากครับ นี่ครับยอดเขาเอเวอเรสต์สูงไหมฮะสูงไหมสูงมาก สูงมากครับไม่ใช่สูงไหมครับคุณฟังดีๆคุณเอาสูงมากกับสูงไหมมาสูงมากกับสูงไหมมารวมกันนะครับเป็นสูงไหมสูงไหมเอ้ยเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ เฮ้ยเสื้อเกราะเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมเขาเดินกันตรงนี้อะครับ เขาเดินกันในป่าเลยครับแล้วเขาเดินชนเสาครับเฮ้ยชนต้นไม้ครับแล้วเขาก็เดินไปไหนแล้วไม่รู้ครับ รถนี่ยับเยินมากเขาก็จะมาถึงแถวนี้ได้นะครับ เป็นอะไรที่ยับเยินจริงๆครับ เยอะไอ นี่เราต้องเอามอเตอร์คอร์สไปครับแล้วทิ้งพักพวกไว้ข้างล่างครับไม่ต้องพาไปครับ เกะกะครับ แก๊งพวกเรา โอ้ย คุณละเงิบเลยครับ ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์มันจะแหลกทุกทีแหลกทำไมวะโอ้ ขึ้นรถอะไรก็ช่างครับวิทยุอ่ะมันทำให้แหลกครับ โอ้จรวด โอเคครับใกล้จะถึงละเฮ้ยแต่ลัดตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ผมไม่ลัดนะครับเพราะว่ามันเป็นข้างหน้าของตัวนั้นนะครับเป็นข้างหน้าผมจะเอาไปข้างหลังครับไปข้างหลังเผื่อเจอนะครับ ถ้าเกิดดวงดีก็ไม่เจอนะครับถ้าเกิดดวง ไม่ดีก็ ช่างแม่งครับ ถ้าเกิดดวงดีอ่ะได้เจอถ้าเกิดดวงไม่ดีอ่ะไม่เจอ มัน โอ้ย ใกล้ถึงแล้วครับ โอเคถึงแล้วถึงแล้วตรงนี้แหละครับ เป็นดิสซิ่งมอเตอร์คอร์สนะครับแต่มันมีอะไรไม่รู้มาอยู่ก่อนหน้าเรานะครับดูเลยครับ ไม่เจอก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็จะพักคลิปไปเลยเออไม่ใช่หยุดไปเลยครับ จบเจอกันพักหน้าถ้าเกิดไม่มีนะ ขอให้เจอเหอะผมว่า อยากเจอว่ะ เฮ้ยได้ไงครับเจอแล้วครับโอ้กระบะแว้นครับโอ้ครับเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากครับบ๊ายบายครับแค่นี้ละบ๊ายบายโทรศัพท์มาครับจุบุจุบุ กระบะแว้นไปนู่นแล้วครับ